สวัสดีครับโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้ทำการจัดส่งโลตารี่ FTR 2272 นะครับ อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะครับค้าโทรสั่งเมื่อวานนะครับวันนี้เราทำการจัดส่งให้ตอนเช้าเลยนะครับ ระยะทาง เกือบ 300 โล
บิดขาจะบิดขาได้ครับ
ครับผมที่นี่ผมจะแนะนำวิธีการใช้นะครับ ครับคือ โซ่นะครับมันมี โซ่แต่โซ่เบอร์120บ่มีตัวตั้งโซ่นะครับ
อ่า
เป็นเล็กสปริงเนี่ยเป็นตั้งโซ่อัตโนมัติไม่ต้องตั้งโซ่ครับ
อ่า
น้ำมันเติมมาเรียบร้อย
ครับ
ครับ ครับเวลาถ่ายน้ำมันครับ ถ่ายออกบูนี่ครับ
อืม
แล้วก็เติมเข่าร่นออกบูนี่ที่ว่าใช้ได้ครับ
เออ
ครับ
กี่ชั่วโมง
แล้วก็ น้ำมันเกียร์เบอร์ ทุกๆ300 ชั่วโมงครับเปลี่ยนครับหรือนานนึงแล้วก็เปลี่ยนรถก็ได้ครับ
อืม อืม
ครับ จะมีบอกหัวเกียร์มีหัวเกียร์ใหญ่มีจอยแถมมา จอยแถ
เออแต่ดูเหมือนใหญ่จริงเนาะตัวนี้เนาะ
ม จอยแถมมาจากบริษัท
เออ สวมมันได้พอดีบ้างเนาะ
จำได้ครับพอดีเลยครับ
มันจะเป็นมาตรฐานเดียวกันใช่ไหม
มาตรฐานเดียวกันครับ
เออ
ครับจะรับแถมครบ 3 ตัว
อืม
แล้วก็ฝั่งนี้ นะครับเป็นอัจฉริยะด้วย เป็นอัจฉริยะครับมีหัวอัจฉริยะใส่ให้เรียบร้อย
อืม
ครับ เดี๋ยว ผมใส่น้ำมันมาให้หน่อยนึง เพื่อผมว่าน้ำมันกับจระบีผสมกันมันอาจจะทนทานผมก็เลยใส่น้ำมันมาให้หน่อยนึง
อ๋อ อ่าอ่าอ่า ครับ
แต่เวลาใช่ก็อัจฉริยะไปด้วยครับ
อืม
ครับ เห็นน้ำมันเยอะน้ำมันย่อยก็เป็นไรครับเพราะว่าปกติมันกับมีน้ำมันผมใส่มาให้เฉยๆ
อืม อืม
ครับ
ปกติจะใช้งานโดยจระบี
แล้วก็มี ครับใช่ครับแล้วก็รับประกัน1 ปีจากบริษัทมีปัญหาโทรเขาบริษัทได้เลยครับ
อืม
นี่แหละไฟ เทคนิคสินค้าเนี่ยนะครับโทรเลย ครับ พี่ ดูในทาง YouTube ใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับขอสัมภาษณ์นิดนึงครับขออนุญาตถ่ายเห็นหน้านะครับ
อ๋อ
ครับ
ครับ
<laughs> ครับ ศึกษาทาง YouTube นะครับโทรสั่งโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์นะครับมาส่ง
อ่า ครับ
ถึงบ้านลูกค้า จังหวัดสระแก้วครับ
ครับ
อำเภอวัฒนานครนะครับ รุ่น2 เมตร 20นะครับ
ไม่คิดว่าจะมาไกลไปขนาดนี้จะมาส่งนะเนี่ย
มาไกลครับปกติ
เออ ก็เลย ที่แรกโทรเข้าบริษัทก็
ครับ
คิดว่าจะหาศูนย์ใกล้ๆหมายถึง
ครับ
กับ แถวปราจีนหรือสระแก้วอะไรอย่างงี้นะ
ครับผมทาง
พอดีทางนี้ติด
เราบริการส่งครับ
เออ ครับก็เลยเอา
บริการส่งแถวสุรินทร์แถวอุบล
ครับ
แถวสระแก้วส่งได้ครับ
อืม
เรามาบริการลูกค้าครับ
ครับ จะได้ใช้บริการกันเรื่อยๆเผื่อมีจะใช้อะไรอีกจะได้โทรหา
ได้ครับ
<laughs>
ขอบคุณครับ มีอะไรโทรหาเสื้อก็ผมก็จะมีแถมให้2
เออ
ตัวนะครับเสื้อจากทางร้านโคกหินตั้งนะครับทางร้านเรา
อ๋อเป็นของร้านกับของ
แล้วก็เสื้อของ บริษัทนะครับ
อ่า
2 ตัว นะครับ ท่านใด ลูกค้าท่านใดสนใจสินค้านะครับโทรสอบถามได้เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับเบอร์โทร 083-1294255 080-2013156 นะครับโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์ อยู่บัวใหญ่โคราชนะครับมีบริการจัดส่งนะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับช่อง YouTube ก็โคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณวันนี้ขอบคุณ คุณพี่นะครับเอาไปคุณพี่ดีกว่านะครับจะหนุ่มๆหน่อยคุณพี่อะไรนะครับโทษนะครับชื่ออะไรนะครับ
ครับ ประสิทธิ์ครับ
คุณพี่ประสิทธิ์นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อ่า ครับ จากอลันครับผม
ครับขอบคุณครับ
ส่วนมากจะใช้ชื่อว่าอลัน
ครับ
ว่าสำเนาอยู่อลัน
ขอบคุณครับ ครับ
แต่มาอยู่ตรงนี้เป็นเขตพัฒนาบ้านแฟน
ขอบคุณครับ
แต่สำเนายังอยู่ฝั่งนู้นครับ